สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มาละการอ่านของคุณในเดือนนี้นะคะ ทีนี้เริ่มกันจากงานงานเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้ไปเจองานที่ใช่นะคะ มีโอกาสที่จะสอบแข่งขันแล้วได้ตำแหน่ง ถ้า EP นี้คุณไฟในเรื่องของการได้เริ่มต้นใหม่หรือทำอะไรสักอย่างให้มัน success เนี่ย เป็น EP ของการที่ทำได้ดีมากๆนะคะ มีโอกาสสูงว่าเราอาจจะได้โยกย้ายนะคะลาออกเนาะเปลี่ยนที่ทำงานย้ายที่ทำงาน ไปสิ่งที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้เพราะไพ่เป็นเรื่องของ passion แล้วก็การเริ่มต้นใหม่นะคะ นอกจากนี้เราไม่ได้เดินคนเดียว เรามีทักษะเรามีศักยภาพ เรามีการเรียนรู้ที่ค่อนข้างแบบไวมากนะคะ มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่ามีเพื่อนต่างเพศนะคะ ที่คอยช่วยเหลือให้เราแบบว่าได้ที่ทำงานที่ใหม่นะคะ connection อะไรก็ตามที่ติดต่อเจรจาสื่อสารอะไรก็มีโอกาสสูงว่าจะทำได้ success แต่มันต้องดิ้นนะคะ มันต้องพยายาม มันต้องสู้ มันต้อง fight บางท่านเนี่ยคือรู้สึกว่า เรายืนหยัดนะคะ กับจุดยืนของตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็เบื่อหน่าย อยากจะทำอะไรใหม่ ๆนะคะ การ manifest สำหรับเมษใน EP นี้ค่อนข้างสำคัญ การเจรจานะคะ ขายของนะคะ พูดใช้ทักษะอะไรโน้มน้าวใจคนอื่นเนี่ยจะค่อนข้างดีเลยนะคะ แต่ไพ่ขึ้น8ถ้วยน่าจะเป็นลักษณะของการที่เราไป proof นะคะ ทักษะต่างๆงานใหม่นะคะ การพัฒนาตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีโอกาสสูงว่า EP นี้ถ้าไปเรียนคอร์สอะไรนะคะ ในเรื่องของการงานปรับปรุงอะไรบางอย่างเนี่ย ก็มีโอกาสสูงว่ามันจะ develop มากกว่าเดิมนะคะพูดจาเป็นเงินเป็นทองทำงานเก่งมากๆนะคะ ก็คือไหลลื่นเลยทีเดียวนะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับงานใหม่นะ ถ้าใครกำลังรอตำแหน่งใหม่หรือว่างานที่ตอบโจทย์กับ passion เรานะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เลยใน EP นี้นะคะ มันเป็นเรื่องของการริเริ่มสร้างสรรค์ create แหละนะ ถ้าพยายามมันก็จะมีคนช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มีโอกาสสูงว่าเราจะอยู่เหนือคู่แข่งแล้วก็ศัตรูนะคะ ทีนี้เรื่องเงินนะคะ เงินเนี่ยเห็นว่ามันจะเป็นการปลดล็อกตัวเองเนาะจากสภาวะทางการเงินอะไรหลาย ๆ อย่าง เช่น บางครั้งคือคุณมีภาระหนี้สินนะคะ คุณกำลังจะหมดทุกข์หมดโศกแล้ว คุณกำลังจะใช้หนี้ได้แล้ว คุณจะปลดหนี้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้ EP นี้ยิ่งทำยิ่งได้ค่ะ โดยเฉพาะคนที่เล่นหุ้นเล่นคริปโตนะคะ passion ในเรื่องของการหาเงินสูงมากนะคะ มีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันนะรายจ่ายเยอะค่ะ EP นี้ แต่ก็สามารถ save เงินได้เพราะว่าเรายิ่งทำยิ่งได้อะ เหมือนเงินเนี่ยจะใช้กับเรื่องที่เราชื่นชอบนะคะ กับคู่รักด้วยก็ได้นะคะ กับสิ่งที่ทำให้เราแบบมี passion นะคะ มีการตัดสินใจรออยู่ข้างหน้านะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่เห็นแล้วว่าเงินเนี่ยมันจะได้จากการมีเสน่ห์นะคะ การขยันหมั่นเพียรนะคะ การลงมือทำจากสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบ หมดไปกับเครื่องของประดับเครื่องใช้นะคะ แต่ก็เป็นสภาวะของการที่เครียดไปด้วยหาเงินไปด้วยนะคะ ก็ happy ดีในเรื่องของการทำเงินนะคะ บางท่านคือปลดล็อกตัวเองแหละ ก็มีในลักษณะของการที่เงินมันเข้ามาด้วยแล้วก็เครียดไปด้วยนะคะ แต่เครียดแล้วมันไม่ได้อะไร เห็นแล้วว่าน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ อ่ะไปต่อกันใน part ของความรักบ้างค่ะ มาค่ะต่อกันใน part ของคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยเห็นว่าเหนื่อยนะคะ แล้วก็เหมือนตัดสินใจ แค่คุยคุยเบื่อเบื่อแล้วก็ เหมือน hold connection ทุกอย่างให้เป็นแค่เพื่อนกันนะคะ เพราะว่าดูทรงแล้วคืออยู่คนเดียวสบายใจกว่า มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่แบบตระหนักได้แล้วก็ชัดเจนอยู่ในจุดยืนของตัวเองว่าเราเหมือนไม่ค่อยอยาก จะพยายามเพื่อใครบางท่านคือ โสดมัน happy กว่านะคะแล้วก็มีกำแพงในเรื่องของความสัมพันธ์เยอะด้วย หลาย ๆ ครั้งคือคุณ insert ข้อมูลแต่ละคนที่คุณได้พบได้เจอเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าแม่งเหนื่อยจังเลยวะ <laughs> นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้คุยกับคนไกลเนาะนะคะ ต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องมีความแตกต่างกันหนักมากๆ แต่ใดๆแล้วไพ่ The Star กับไพ่ The World ขึ้นมาแสดงว่าคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่ chill นะคะ มัน happy แล้วนะมันสงบใจดีนะคะ เห็นมุมมอง เห็นข้อดีอะไรบางอย่างในเรื่องของการเป็นโสด นะ คนที่จะเข้ามาคุยดูเหมือนจะเป็นพวกเพื่อนพี่น้องเนี่ยแหละนะคะ ก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารทุกคนนะคะ เขาคิดอย่างนี้เราคิดอย่างนี้ต่างกันเยอะเกินนะคะ เลยทำให้เราตระหนักได้ว่าแม่งเหนื่อยอีกแล้ว <laughs> พักก่อนนะ หา จังหวะในเรื่องของการที่จะแบบว่า ได้ฮิวบ้างฮิวตัวเองจาก สิ่งต่างๆที่ มันเหนื่อยอะ่ะ พอเรามีชีวิตที่ดีอยู่แล้วให้เราไปแข่งขันในเรื่องของความสัมพันธ์เจ็ดไม้เท้า Chariot ไปพยายามเพื่อใครอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันท้อแท้เนาะ <laughs> คุยกับใครแล้วบอกว่า หรอวะ ใช่หรออะไรเงี้ยคือมันมีคำถามตลอดอะค่ะ แล้วก็ มีหมาเด็กเข้ามาด้วย ซึ่งก็ไม่ได้อะไรชีวิตเราคือน่าจะถ่วงนะ ดูก็เลยให้เป็นแค่เพื่อนกันนะคะ เพราะว่ามันตกคำว่า friendship อะทุกคน เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องมันน่าจะสบายใจกว่า ถ้าสมมุติว่าจะให้เราไปแบบรับบทเป็น the แบกหรือว่าถูกรบกวนความสุขจากคนรอบข้างหรือคนที่เข้ามาอันนี้ก็น่าจะไม่ work นะคะ เพราะไพ่ขึ้นเป็น Hangman ตั้งแต่แรกเลย คือเราติด safe zone นะคะ ถ้ามันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่สบายๆ ชิลๆอะไรเงี้ย EP นี้เมษน่าจะไม่ลงใจนะ เพราะว่าใช้เหตุผลนะคะ แล้วก็สมองมากกว่าหัวใจ ทีนี้คำแนะนำจากไพ่ Oracle เขาก็บอกว่า คือคุณไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรเพื่อใครอะค่ะ นะแล้วก็อยู่นิ่งๆเฉยๆ ไม่ต้องไปสร้างดราม่าอะไร ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกจุดยืนของเรามันโอเคแล้ว เรามีความสุขด้วยตัวเองได้ เรามีงานอดิเรกเราชิลอะเรา happy อะกับการเป็นโสดอะไม่ต้องดิ้นรนนะคะ อยู่เฉยอยู่นิ่งๆ แล้วก็ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปร่วมกับสนามการแข่งขันแข่งแย่งชิงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปได้ก็หยุดเลยนะคะหรือไม่ก็ถอยนะคะ เพราะว่าใดๆแล้วคือในเรื่องของความเหมาะสมก็น่าจะไม่เข้ากันเนาะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดู part คนคุยค่ะ part คนคุยค่ะ คนคุยเห็นว่าถึงแม้จะไม่ชัดเจนเนาะนะคะแล้วก็สับสนมึนงงนะคะว่าจะเอายังไงต่อดี แต่ก็ยังเห็นถึงการปล่อยวางไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นฝั่งใครนะคะ เป็นนารีขี่ม้าขาว เป็นอัศวินขี่ม้าขาวที่รักและรับผิดชอบ connection นี้อย่างดี เป็นไพ่สองถ้วย Queen ถือถ้วย ว้าวนะคะ พยายามที่จะมอบสิ่งที่แฟร์นะคะ ให้กับอีกฝ่ายนะ แล้วก็เป็น feel ดูได้จากการแคร์นะคะ การเอาใจใส่ เอาตรงๆนะ มันเป็นไพ่ High Priestess กับสี่เหรียญนะคะ ก็ต้องพูดตรงๆว่า ก็ต้องมีคนได้อย่างเสียอย่างได้เปรียบเสียเปรียบอยู่แล้วนะคะ แต่พยายามจะทำให้มันแฟร์แหละ เหมือนเธอดีมาฉันก็ดีตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการประคับประคองกันอยู่ในชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนแบบปล่อยไม่ได้ไง เออ นั่นนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงในแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือแบบอยากจะทำอะไรดีๆ ให้อีกฝ่ายแบบซึ้งใจให้ประทับใจเราถ้าแบบมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามจะแบบว่า เออทำดีเพื่อซื้อใจกันและกันกลับมาให้มันมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอยากให้ทิศทางมันเปลี่ยนแปลงไปในแบบที่ดีขึ้น แต่ไม่ชัดเจนนะ <laughs> เออ นั่นนะคะ ซึ่งแนวโน้มเนี่ยก็คือเป็นไพ่สามดาบกับ Jealousy หนึ่งเหรียญแล้วก็เป็น Equality นะคะ ไม่รู้นะว่าใครนะคะทำใครก่อนแสดงว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ย มันจะต้องมีการหึงหวงการระแวงนะคะ การทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกเสียใจ น่าจะเป็น part ของการที่แบบว่าใครหนึ่งคนในที่นี้ไปมีคนใหม่แหละ เพราะว่าถ้าเธอมีได้ฉันก็มีได้นะคะ เราก็ไม่ใช่ลูกเมียน้อยถูกไหมคะ มีความหึงหวงเกิดขึ้น เพราะว่าเราเป็นตัว top เรา popular นะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจใช้เหตุและผลไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้เพราะว่า ใช่คือรู้ว่ามันไม่ชัดเจนไงนะคะ เราต้องการความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมาแคร์จะมาห่วงใยจะอะไรยังไงก็ตามแต่ว่าถ้ามันไม่มีอนาคตเนี่ยยังไงซะเราก็คงต้องไปนะ ทีนี้มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะไพ่แนะนำว่าคือความรักที่คุณใฝ่หารอมานานอะไรอย่างเงี้ยมันใกล้จะเข้ามาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว สวรรค์ท่านจัดให้ เบื้องบนท่านจัดให้นะคะ ให้คนที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับเรานะ แต่การจบของพวกคุณทั้งคู่น่าจะจบกันไม่ดีนะคะ หมางใจกันไปเลยนะคะ เช่นแบบ ทั้งรักทั้งเกลียดเป็นใครล่ะ ถูกปะ เป็นใครระหว่างเมษกับอีกฝ่ายนะคะก็เลยเป็นลักษณะของการที่ใครหนึ่งคนในที่นี้คือไปเริ่มต้นใหม่อะไรเป็นไพ่equality กับหนึ่งเหรียญคือไปเจอความสัมพันธ์ที่มันมีคุณภาพเข้าใจไหม แบบว่าคือถ้าเราอะเซต ความสัมพันธ์ที่แบบมันอยากได้แบบจริงจังอะเออเขาดูแลเราได้เขามีศักยภาพมากพอที่สูงมากๆที่จะแบบ go together กับเราอะคือเราก็จะได้เจออย่างนั้น ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นฝั่งเมษหรือฝั่งเขานะคะ แต่หน่องเป็นคนกลางหน่องก็จะยินดีกับการที่ใครหนึ่งคนในที่เนี้ย ประสบความสำเร็จถูกปะ เพราะว่า มันไม่ใช่ของของเราอะค่ะทุกคนนะ แต่ถ้ายังยื้อดึงกันหรือว่าเป็นลักษณะของการแย่งชิงอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ไม่ได้มีผลอะไร เพราะเป็นไพ่สามดาบ ก็เจ็บเองนักเลงพอเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวไปดู part คนมีคู่ค่ะ part คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่เนี่ย อุปสรรคปัญหามันเยอะมากเลยเนาะแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ เริ่มต้นกันจากทิฐิมานะการเอาชนะค้าคานค่ะ เตี้ยอุ้มค่อมเป็นความสัมพันธ์ที่เครียดตึงมาก อาจจะมีความกดดันกันไกลๆในเรื่องของระยะทาง หรือความคิดมากตัวเลือก choice อะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ใครหนึ่งคนนี้ที่เนี้ยต้องพูดตรงๆว่ามันมีตัวเลือกนะแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบ yes ทุกอย่างแล้ว เพราะเป็นไพ่เจ็ดถ้วยกับไพ่ vision นะคะ น่าจะมีความฝันอะไรมากมายกับ connection นี้แต่ว่า demolish ใครหนึ่งคนในที่นี้คือไม่ได้สร้างความมั่นใจให้กับอีกฝ่ายอะไรประมาณนั้นนะคะว่า เออดีละ ไม่ต้องสรรหาใครแล้ว ไม่ต้องมองใครละ มันไม่ได้เป็นลักษณะนั้นนะคะ แต่ว่าเรายังคงไปด้วยกันไหม ใช่ เพราะเป็นไพ่สี่เหรียญนะ ก็คือกลัวนะคะ กลัวที่จะสูญเสียคนคนนี้ไปแต่ถามว่า connection นี้มันสบายดีไหม มันเป็น safe zone ไหมก็ไม่ใช่นะคะ มันน้ำท่วมปากมันพูดไม่ได้นะคะ จะปล่อยไปตอนนี้ก็ปล่อยไม่ได้กลัวนะคะ กลัวไม่เหลือใครเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นลักษณะของการที่ มันมั่นคงแบบแปลกๆอะ connection เนี้ยนะคะ แต่คุณน่าจะรู้อยู่แก่ใจว่า connection นี้มันไม่ได้สร้างความสุขให้คน stress เงี้ย demolish นะคะห้าดาบ การเอาชนะทำลายความรู้สึกของทั้งคู่เลยค่ะนะคะ แต่เราแค่ยึดติดและเสพติดกับ พฤติกรรมแบบนี้ การที่เราได้มีการวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย เราคิดว่ามันแบบก็เป็นธรรมดาเป็นปกติของความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ถูกไหมคะ แต่ว่า คือในแง่ของ ความ มั่นคงตรงเนี้ย แต่มันก็ แบก ไปด้วยพร้อมความที่ไม่มั่นคงอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนพยายามจะใช้เวลา ไม่รีบไม่ร้อนให้ connection เนี้ยมันยังไปต่อกันรอดอะไรเงี้ย เรามีอะไรเราก็จะผ่ามันไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ ฝ่าไปด้วยกันอะไรอย่างงี้ แต่ถามว่าอีกคนนึงเขาเอาด้วยไหมโอ้โห อีกคนนึงพยายามสร้างอีกคนนึงพยายามทำลายค่ะ หรือ หมายถึงอีกกรณีหนึ่งก็ได้ก็คือ ต่างคนต่างทำลายกันและกันนะคะ แต่แค่ยังไม่พร้อมปล่อย ทีนี้ แนวโน้มในอนาคตเนี่ยเป็นไพ่ ชั่งใจหนักมากๆว่าจะไปเริ่มต้นใหม่ดีไหม เพราะว่าใครหนึ่งคนในที่นี้รู้สึกว่าอีกฝ่ายอะไม่ใช่แหละ เอาใจใส่มากเกินไปเขาก็เบื่อหน่ายเนี่ยมันมี red flag แบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งมันมีการเริ่มต้นใหม่ ไม่รู้เกิดขึ้นในฝั่งใครนะคะ แต่พยายามที่จะแบบยืดหยุ่นกับ connection นี้เวอร์ๆนะคะ ถึงแม้จะรู้ว่า เขาน่าจะแบบไม่เหมือนเดิมกับเราแหละ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ยังเหมือนแบบโฮคนสองคนในเวลาเดียวกัน แล้วก็ยังลังเลตัดสินใจชั่งใจไม่ได้ คนใหม่น่าจะไม่เลิศเป็นไพ่ Magician กับสี่ถ้วย ถ้าสมมติว่าเลือกคนใหม่จริงๆ ก็รู้สึกว่าคนใหม่ไม่เลิศ มันน่าจะมี choice ให้ได้เลือกแหละ ในแนวโน้มในอนาคตอะนะคะ แต่คนใหม่ก็น่าจะไม่ work เหมือนกัน แล้วก็เลยแบบว่า ยัง ยืดหยุ่น ยังเลี้ยงหล่อเลี้ยง connection นี้เอาไว้นะคะ ทีนี้คำแนะนำเขาก็บอกว่า สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เมษคนมีคู่ มันล้วนแต่เป็นการดึงดูดพลังงานวงจรเหล่านี้เข้ามาทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าคุณดึงดูดในเรื่องของพลังงานที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี คุณก็จะเจอความสัมพันธ์ที่ดี แต่ถ้าสมมติว่าคุณขยันสร้างดราม่า คุณทำเรื่องให้แบบมันแบบโอ้ยิ่งใหญ่อลังการอะไรเงี้ย สู้คิดจ้ะนะคะ ไม่ต้องกลัวดึงดูดอะไรยังไงมันก็จะได้มาแบบนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาระวังในเรื่องของการ manifest นะคะ ความสัมพันธ์ให้ดีๆ ให้คำแนะนำได้ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ใครดูดวงส่วนตัว ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับหน่องก็จิ้มลิงก์นะคะ ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ช่องหน่องดูแบบไหนก็ได้ สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องนะคะ ส่ง Super Thanks นะคะ donate หน่องผ่าน LINE OA ได้นะคะ จะมีเลขบัญชีอยู่เวลาคุณ add เพื่อนไปเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่ารายละเอียดการดูดวงมันมีอะไรบ้างนะคะ ยังไม่ได้ปรับใบเสนอราคาใหม่ แต่ว่าจะปรับอยู่นะคะ ปรับปรุงราคาตลอดแล้วก็โปรโมชั่นเสมอนะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่า มันต้องปรับต้องเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการทำงานมากขึ้นนะคะ ก็สามารถสนับสนุนกันได้หลายช่องทางมากๆนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อุดหนุนกันไปนานๆแล้วเราจะได้ดูดวงแบบสับๆแบบนี้กันเรื่อยๆนะคะทุกคนโชคดีค่ะเมษสวัสดีค่ะ